ไอ้ลูกมันจะไปใช้จานมันจะไหนนั่งลงไคเหี้ยงกันดีไทยคลิปสักก่อนไทยคลิปสัก่อนถ่ายลงโซงก็พอเนาะใส่ไม่ดคกไปูไทยลงโหลดไปอะไรกันไปดีน้ำใส่บ้าใส่บ้ามาผิดเริ่มาผีดเ่าดเร Um, para เมเลยค่ะให้ชมกันที่นี่เลยให้ชมกันที่นี่เลยโครกระน่ำเลยใช่าพร้อมกับผ้นงามๆนางงามๆเม ตัวแล้วก็นองไข่นองดาอ้นองดาเงาอเเอามาใส่นดา็่าซื้อมากมีเป้าเลยหนะ่ึเลยป้าซื้อมาให้จะเมืองดอกไม้เออไก็เลนง่ต้องแินไป้เด ແຕກບໍ່ໃສ່ ปานางคุณบอกปานางไหนคุณบกปานางุนบปานางเป็นยังูกแม่แจับ

แม่แกว่ววป,ปนีน้องฝา้อมครอบครัวจา้าคนไลน์ข้างหลังสาว,สวเอ้ยกับน้องบานี่โอ้ยนอ้องขึ้นอาบูด <laughs> น้องไปเตย,น,เตยน้องไปเตยกับมาน้ำนางน้ำเบอร์บิล <laughs> สะอาดบุพอพขนังพวกหน้าเบียไทยกะ <laughs> ชาวจิ๋วรลบบ่วมาคนร้ายเป็นพิเศษพี่น้องจ้าเหมือนี <laughs> <laughs>

อากาศม่นคืนในฝนตกพี่น้าะเอ้แต่อันนั้นแจ้งมาคข่แต่ฝนยุดหายจบเจือตอนข้าเจ้าลูกมายายอันหอนน<ป>่อเขานะฝนตกใ่ก้ตกไนเปตา็กนอะหนกพอชปตก้ ยงไปลงเ่โอ้ยแช่กระปุกงได้ลงาวนะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแปลงล่างเรียบร้อยพตดกันสั่นเขาคปนั้น เปลี่ยนชุดเลยวายคันน้องใบเตยน้องเบเตยก็บูุจักใส่บาแล้วแล้วป้ายบัตรนี้ลงน้องเบเตยมาใส่บาตน้ำอาน้องมะนาวเปลี่ยนสูตรแ้วเรียบร้อยป้ายลงบัตรนี้ พังเทบุญห่อเขาพี่น้องจ้านางพิชิตเจ้าพีเพียงจำนีเด้อสำหรับไปดีกลับมาหากเปิองหับสรงกิบก็ขอให้ได้บุญนำกันอยู่ดีมีเฮทรงมันลำรวยพี่น้องจ้าแดดส่องโอเคจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากกุ้งลายกุ้งแซ่กุติดตามุ้งบุญกุ้งให้ดาวเลยจ้าบ๊ายบายเด้อ